มึงรู้ไหมมันพูดว่าอะไร
ว่า
มันบอกว่าเนี่ยเอาง่ายๆนะตำรวจอ่ะมันไปที่สน.เว้ยแล้วมันเจอคน3คนสลบอยู่แล้วกูนั่งคุกเข่าอยู่
ครับ ครับ
นะมันนี่นะถอดเสื้อถอดอย่างเงี้ย
คือนั่นก็คือกูเป็นพยานในจุดเกิดเหตุใช่ไหม
ครับ
อ่ะถอดละ
ตำรวจมันบอกว่าอะไรรู้ไหม ตำรวจมันบอกว่า
เอ้ยนะ
ไอ้กูพวกมึงทำไมกู ป้าพอไงวะยิงแม่งให้หมด ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยนี่เนี่ยนี่ยิงให้หมดมาดิเข้ามาดิลูกกระทืบใครฮะ
ถ้าไม่ติดว่าเป็นตำรวจจะจุ่มซะ
เหี้ยแค่ กูน่าขายยาจุด10ตอนนี้มากเลย
ใช่ไหมใช่ไหมเฮีย
ไอ้เหี้ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
เหี้ยแค่ถ้ากูขายยาจุด10ตอนนี้ก็จบแล้วเนี่ย
ผมว่าแม่งหมดสอนอแน่
ยังไงยังไงช็อตนี้ยังไงยังไงครับเอาแล้วเอาแล
หมดส้อนอแน่แน่
ว เอายังไงยังขึ้นรถได้เปล่าขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถสลบอีกหนึ่งสลบอีกหนึ่ง
ไปเลยไปเลย
สลบอีกหนึ่งสลบอีกหนึ่งยังเหลืออยู่ยังเหลืออีกคันหนึ่งยังเหลืออีกคันยังไงยังไงยังไงครับอีกคัน
น้าไปเลย
วิ่ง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 
หนึ่ง เอาแล้วขับ ขับออกขับออกเดี๋ยวดูปืนดูปืนการยิงดูการยิงการยิง อีกคนเดียวอีกคันเดียวคันขวาเท่านั้นคันเดียวคันขวาเท่านั้นเท่านั้นอ่ะนะ
ยิงเข้าไม่ได้ยิงไม่ได้กระสุนยาง <laughs> ยิงไม่โดนกูหรอกยิงทะลุเลยแล้วกันนี่แน่นี่ <laughs> เห็นหัว
ทำไมน้าคุ้มข้างอ่ะ ทำไมน้าคุ้มข้างอ่ะน้าบ้าไปแล้ว
เรียบร้อย นะใจเย็นผมเอง
น้าคุ้มข้างไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยมังกร
ฮะ
มังกร
ช่วงดี
ว่าไงนะ
ตำรวจอยู่ต้องจกแล้ว
ช่วงดีจกดี
จกไหนแล้วอาวุธผมเก็บ
มึงจกเลย
อาวุธ
โอ้ยเฮีย อีก2 นาทีนะรอผมแป๊บนึงดินะเดี๋ยวผมรีบมา2 นาที 2 นาทีนะควรนะรอยิงไว้ผมจกหมดผมบอกให้ผมเอาหมดจริงเอาหมดแน่
โอเค
ไอ้สัตว์เฮ้ยแม่งเหมือนงานแม่งเหมือนงานข้างเลยว่ะ
นายยิงนายยิงนายยิงไว้เดี๋ยวผมไปรอผมเดี๋ยวผมไปรอรับเลย
โทรหาแวนนี้โทรหาแวนมา แม่งเหมือนจ่าตอนจ่าข้างเลยว่ะ ไอ้เหี้ยอารมณ์น่าอารมณ์ประมาณนี้แน่เลย
ฮัลโหลแวนรีบมาตั้งหน้าตู้ด่วนๆเลย
จก
เร็วๆเออมาก่อนอย่าเพิ่งถามมึงมาก่อนเร็ว
จกแล้ว
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ทำไรอ่ะ
อย่า
ๆเออมึงมาก่อน
ไปจกอย่าไปจกพูดเล่นไม่เอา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 อย่าไปจกอย่าไปจก
อย่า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  เดี๋ยวหอนเดี๋ยวหอน
ไม่เอา
เดี๋ยวตำรวจหอนอีกจ้า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแจ็ค
จกอย่าไปจก
นะครับให้ตำรวจมันชุบได้แล้วเดี๋ยวมันคนอื่นขายยาเละเทะนะ
พี่ก่อน
เออ
บอกให้แล้วนะบอกให้แล้วตำรวจ
บอกว่าให้อยู่เฉย
ไปตามตำรวจหน่อยดิว่าพาหมอมาชุบหน่อยเดี๋ยว ขับไปนะไม่ทำอะไรแล้วไปบอกนะ
มึงรู้ไหมตะเกียบ
ก่อน
ไอ้ผอหมอแม่งเห็นกูโดนกระทืบมันบอกอุ้ยไม่เห็นเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยไอ้ซัด ไปบอกตำรวจหน่อยฮะไปชุบเดี๋ยวมันจะเอา
ตรงนี้มานี่มานี่
ไปบอกให้ตำรวจมาชุบให้เรา
ไม่ยกเลิกยกเลิกแล้ว ยกเลิกแล้ว
อ้าวมีอะไร
ไม่ตอนแรกเฮียให้ตามมา
เดี๋ยวหนูจะไปแล้วป๊าป๊าเรียกอะไรคะ
ตรงไหน
เดี๋ยวพี่โทนี่เรียกอะไรดีกว่า
เลข910
พี่โทนี่
910 910
ตำรวจมาเอาเพื่อนไปเลยตำรวจ
เอาเพื่อนไปเลยครับ
ครั้งนี้ไว้เป็นบทเรียนจับข้าได้แต่อย่ากระทืบกันเข้าใจปะฮะ
แหม่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล แม่งถ้าไม่ติดว่าโดนเบรกไว้
อย่าทำไม่เอาไม่เอาไม่เอาน้ายิงเลยขนาดนี้บอกให้ถ้ามึงจบทั้งตบดราม่าแน่สัตว์
ใช่ไหม910
ถ้ากูมีจุดกลางจอเมื่อไหร่นะ
มียาปะไม่มีแล้วยา
น้าผมมีเอาเปล่า
ยาหนูเอาให้แวนแล้ว4 เม็ด
โอเค
น้าผมมีเอาง่าย
มีเหรอ
อ้าวเยสซีดีโบโจ๊กไม่ออกเนี่ย มีคนซวยเหรอ มีคนซวยเรื่องอะไร อ๋อเหรอผมไปด้วยได้เปล่า ไปส่งหน้ากระจกหน่อยได้เปล่าไปเอาศพคุณตำรวจด้วยอะ ศพคุณตำรวจหน้ากระจกเต็มเลยนะ ไม่แต่ศพหน้าข้างหน้าเต็มเลยให้ผมไปช่วยอุ้มไหม ตู้จกอะ เยอะมากตำรวจเยอะมากจริงนะ ศพตำรวจหน้ากระจกเต็มเลย
ได้ เหมือนจะเหลืออยู่น่าจะแค่ศพเดียวมั้งพี่ตอนนี้นะ ใช่
เราเล่นน้าข้างอะ หมดยังอะ
มันเหลือ GPS ตำรวจอยู่ตรงนี้คนหนึ่งอะ
ตรงไหนฮะ
อยู่ไหนไม่รู้อะ
นะ
ตำรวจ
อยู่แถวๆเนี้ยพี่ อ๋อ GPS ไม่ยุ่ง
อ๋อ ได้เลยใช่ป่ะครบแล้วใช่ป่ะ
น่าจะครบแล้วครับ
โอเคครับ
ไปเอารถไป
เอารถมาแล้วต้องไปซ่อมรถอยู่
เฮ้ยเงียบๆก่อนได้ไหมเขาไปมาแล้วอันนี้หลานเขา น่ะมันเป็นลูกชายของพี่ชายเขาไอเด็กดื้ออันนี้แฟนพี่
ครับนะ
กูถ่ายรูปไปแล้วนะ
ฮะ
กูถ่ายรูปไปแล้วกูจะส่งให้ลูกพี่มึง
ไม่รู้
ถ่ายรูป
ใช่
ถ่ายรูปเรื่องอะไรนะ
มึงนัวหญิง
ต่อยให้ตายไปเลยต่อยให้ตายไปเลยต่อยให้ตายไปเลย
ไม่ว่าอันนี้ผมจ่ายปูนนะมันเป็นจ่ายปูน
กูจะส่งให้ลูกพี่
มันเป็นกฎใหม่นะ
872
นะมันมีตังค์แล้วนะ นะเมื่อกี้ถ้าสมมติผมบอกให้ถ้าจับที่น้ายิงเมื่อกี้แล้วผมรู้ผมเอาไปขายจุด10นะไม่โดนจับด้วยเฮีย
ไม่คุยด้วย
แต่ตำรวจห่อแน่ผมบอกให้ตำรวจจุด10ขายตอนที่น้ายิงอ่ะ
รูปมันอยู่บนมือเนาะ
910
รูปมันอยู่บนมือเนาะ กระเป๋ายังว่างมีใครบ้างอยากจอง
นะช่วงนี้โดนสองแกงก็หนักกันตายหาแล้วนะ ไอ้เหี้ยแม่งหายโคตรเยอะเลย
ไปนอนโรงพยาบาล
910
910เออ ไปโรงพยาบาลนั้นต้นติดเท่าไหร่เนี่ย นะ
ผิด
อาจจะพักทำไม
910 910ถูกแล้ว นะติดเท่าไหร่ติดเท่าไหร่
ติดเท่าไหร่
ทีใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วไม่ใช่บ้านเจียวนะมันผมมีบ้านเจียวนะใช่เปล่า
ไม่มันน่าจะประมาณ พามันมีส่วนลดไงก่อเหตุ
น้าโดนอะไรครับ
ก่อเหตุติดคุกไม่เกิน5 นาที
ผมเห็นเข้าไปนะฆ่าตำรวจสองศพ
เฉยๆไม่เป็นใช่ไหม
อยู่ในคุกแล้วอ่ะดำเนินคดีได้ไงอ่ะ
ทำไม
เดี๋ยว
ทำไม
เฮีย910แต่ผมเมื่อกี้ไม่
อยู่ในคุกแล้วอ่ะ
913ใครอ่ะ
เก่งมากมั้ง
เอ้ยผมให้
มากทำไมไม่ทำไม
ไม่ต้องพูดทีแล้ว
มากได้ไหมไม่ได้ไหม
ทำไมทำไม
ตอนนี้ของอยู่ที่เฮียปะ
ของ ตอนนี้ ของเสพเหรอ
ไม่ของขาย
ของขายน่าหมดแล้วเปล่าวะ
เมื่อกี้อุ๋งเอาของมาคืนเฮียเปล่า
ของหมดแล้วอุ๋งบอกอ่ะ
อ๋อ
หมดแล้วเปล่าวะที่ขายหมดขายแล้วไม่ได้หมด
โอ้ยแตกซะ
ด้านพังวะไอ้แวนดันตูดดิ ขึ้นมาแล้วให้แวนดันตูดให้ขึ้นมาก่อน
หลานเขาไปไง
ไปกับแวนก็ได้
แม่เนาะไปกับแวนไปนั่งคันข้างหลังคันข้างหลังคันข้างหลังอะตาไม่มีหรือไง
มาข้างหลังก็ไม่มีแค่ไม่รู้สักคันเลยไง
ไปเอ้า
ไปแล้ว
มองไม่เห็นเหรอ เอ็งมองไม่เห็นรถหรือไง
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ปล่อยให้มันเดินไปงั้นน่ะ
รถคุ้นคุ้นรถคุ้นคุ้น
อ้าว แวนเราเข็นไม่ไปว่ะ
ทำไมล่ะรถมันพัง
ไป
รถมันพัง
ก็เขาจะชนเองมัน อยู่กับแวนนะแวนรำคาญบอกแค่นั้น
พูดมากเหรอ
ไม่ต้องพูดเลย
เองยังไม่ต้องพูดได้ไหมอยู่ข้างหลังไม่ต้องพูดได้ไหมเป็นคนละคันกันไหม อยู่คนละคันก็ไม่ต้องพูดนะ เงียบ
แม่
อ๋อแรงไปนะ
ไอ้เดี๋ยวดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แต่สี่ล้อเลยเหรอ
แตก3 ล้อเหลือล้อหนึ่ง โอ้โห
โอ้ย แม่ เล่นซะเหนื่อยเลย
ยังช่างพามันแพง
โอ๊ย ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร อ๋อ
ไม่จะพูดทุกตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ไม่ได้ห้ามพูดได้ไหมเงียบบ้างได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
พูดมากเอาเขาบอกว่าอะไร5,000ทั้งวันได้ไหม
ไม่ก็เอาติม
มังกรซ่อมเปล่ามังกรซ่อมป่ะ
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมเฮียไม่ซ่อม
อ่ะ
ไม่มี
เอาคืนมา300
ต้องไหม
ไม่เขาบอกว่า5,000เงียบทั้งวันได้ไหม
น้ำบึ้งน้ำเป็นตะคุยแล้ว
ไอ้นี่มัน พูดมาก
ไอ้บีนคันนึงอิตาลี
มันจะพูดเลย
ไม่ต้องพูดได้ไหมเงียบได้เงียบได้ไหม
จังหวะเมื่อกี้จังหวะที่เฮียโดนไล่บอกเลยนะแม่งทำรถตำรวจหมุนตั้งหลายคันแต่เหมือนไม่สะเทือนแม่งเลย
แล้วทำไมเงียบไป
เงียบบ้างได้ไหม
เงียบไป
ไม่ต้องพูดได้ไหมเองนั่นแหละเงียบเงียบได้ไหมเขาจะฟ้องป๊าป๊าอะไรไม่พูดให้พูดมากแบบนี้ เขาบอก
ดีๆก็วุ่น
เงียบโว้ยเงียบ อะไร
เอ้ยแล้วทันเดอร์
ไม่ต้องพูดกัน
แล้วทันเดอร์จะเอาโทรศัพท์ไม่ใช่เหรออยู่นะ
ทันเดอร์น่าจะไปตู้แล้วมั้งทิ้งหนูทันเดอร์บอกรำคาญไอ้นี่แล้ว
อะไรไม่ต้องพูด
ก็เขารำคาญ
พูดทำไมก็ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดได้ไหม
อ๋อเหรอแล้วเอาโทรศัพท์ไปเลยน้องชาย
เดี๋ยวผมค่อยเอาก็ได้พี่เดี๋ยวรอพี่ว่างๆก่อน
นี่ไงเดี๋ยวไปโรงพยาบาลอะ เดี๋ยวโรงพยาบาลไหมหรือทำอะไรอยู่
ได้เดี๋ยวผมเอาแร่ไปแล้วเดี๋ยวผมไปหาที่โรงพยาบาลพี่
ได้ครับโอเคครับ
โอเคครับ
คู่เลยทั้งคู่เลย
พูดทำไม
เองพูดมากอะ
พูดทำไม
เองจะพูดทำไมไม่ต้องพูดทำไมเองจะพูดทำไมไม่ต้อง
ไม่ก็ทะเลาะกันอ่ะยืนอยู่ตรงนู้นอ่ะเห็นแล้วรำคาญอ่ะพอเลยทั้งคู่เลย
เห็นไหมไม่ต้องคนเขารำคาญนี่เองพูดมากเองเข้าใจหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดเลย
ฟ้องป๊า เขาจะฟ้องพี่ข้านี่เองโดนแน่เขาจะบอก
พี่ไปไหนกันต่อวะ
เองก็เลยโด
ไปโรงพยาบาลก่อนปะไปเก็บของ
ไม่ต้องพูดได้ไหมเงียบได้ไหมตั้งคนละคันก็ไม่ต้องพูดเงียบ
พูดเดี๋ยวไม่ต้องพูดนะ
ขยันพูดนะ
มันนั่นแหละพูดมาก อยู่นู่นกับหนูก็พูดทั้งวันพูดอยู่นั่นแหละ มันมานี่มันก็พูด ทำไมโดนจับเยอะจังโดนจับตั้งหลายครั้ง
พี่ชายชื่ออะไรนะ
ใช่โดนจับหลายรอบเลย ยาหมดแล้ววะ
เออผมเหลือแต่10 เม็ดธรรมดากี่เม็ดวะ18 เม็ด19 เม็ดอะ
เอาแบ่งมาให้พี่5 เม็ด6 เม็ดป่ะ เผื่อขาย เอ้ยเอามาให้กับ9 เม็ดก็ได้ เออจำราคานะพอแล้วตั้งแต่วันเนี้ย อาจารย์
อ่ะ
จุด10ถ้าเราไม่จับเวลาเราจะไม่ขาย
โอเคจัดไปทำนั้น
ถ้าสมมติเราอยากสนุกเราก็ให้ไปขายแบบนั้นแต่ถ้าเราต้องใช้เงินอะเราจะเล่นแบบจับเวลา
อันนี้ อันนี้เก็บของไม่ต้องเอาของไปใช่ปะ ก็เอายาไปเม็ดนึง
ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไปเลยเอาละ
ถ้าไม่เอาอาวุธว่ะ
เอาไม่ได้เอาอาวุธมาเหรอ
เออไม่ได้เอาอาวุธมาจะไปทำอะไรอ่ะ
เอาคอมเมนต์ไปป่ะ
จะไปทำอะไรอ่ะ
เอาพกไว้ติดตัวป่ะล่ะ
เออเดี๋ยวเอาคอมเมนต์ไปก็ได้
อ๋อ ไอ้เหี้ยเบอร์ผิดว่ะ เดี๋ยวไปเจอโรงพยาบาล เอาหมอเอาเล่นไปนอนด้วย เยืนโทษต่อตำรวจอีกโก มันนู่นนะช่วงนี้ บัตรอันเจลอีกโอ้ย
ติดอะไรวะ ใครเอาบ้องอไว้ตรงนี้วะเนี่ย เหี้ยติด
อ๋อไอ้เหี้ยบัตรอันเจลอยู่ตู้อีก อ๋อบ้าน
เออพี่
เอาบัตรอันเจล10 นาทีไหมพี่ด้วย
ไปอยู่ในเอออยู่ในรถ
เออเอามาไม่เดี๋ยว
โอเค
ไปนั่นก่อนเออ มันไม่ดูวุ่นอ่ะมันวุ่น เออ
ไอไม่เกี่ยวเราสองคน
ไม่ ตอนเนี้ยไม่คือตอนเนี้ยเรานั่งนิ่งๆอ่ะดีแล้ว
ไม่
เสียอย่างหนึ่ง เงียบๆโอเคโอเค
ไปโรงพยาบาลปะ มากัน
อ่ะ
คุณมาก ไปโน่นไปกับพี่เขาเอ๊ะ
คนไหนอะ
โน่นค่ะโน่น
คันไหนคันนู้นเนาะ
เออ ปล่อยมันงั้นเลย
คันไหนคันไหนคันไหน
โทรศัพท์อยู่ในรถ
ขึ้นรถเต้ขึ้นรถมา
โทรศัพท์อยู่ในรถนะจ๊ะ
รำคาญไหม
ไม่ขาวันนี้เขาวุ่นๆอ่ะเออเต็มไปหมดเลย
อืม วันนี้พี่เขาไม่อยู่เขาก็เลยต้องดูมันแทน
ไม่เป็นไรครับอยู่ได้
ค่ะ
เหนื่อย
มันพูดมากนะไม่เหนื่อยเหนื่อยกับมันน่ะ
ไปทำงานเหรอ
ใช่ค่ะเทนเดอร์ไปทำนี่ไงเทนเดอร์อยู่นี่มั้ง
เออคิดชีวิตไม่งเอาเราเองวะน้องชายน้องรัก โอ้โห
ไปรอโรงพยาบาล
เดินไปยัง แก่แล้ว
ไม่ต้องพูดได้ไหมไม่ต้องพูดบ้าง
แก่แล้วห้ามบนแก่แล้วห้ามบน
เคยเล่นเกมนี้ป่ะ
เออเลี้ยงแทนหนูไปหน่อย
รอคอ มันช่วยได้เยอะนะคือเรา เอ้ย หมอครับนอนหน่อย
นอนปะครับ
นอนครับไปนอนเตียงนู้นได้ป่ะของห้องนู้นได้ป่ะ
ได้สิ
อืม
มานอนห้องนี้มานอนห้องนี้
ได้เปล่า
อืม พอได้เป็นทรยศคู่กันแม่ง เสียไม่เวลา
สวัสดีครับคุณหมอ
เรียกอะไรครับหมอ
เลข6 961ครับผม ขอบคุณครับ961ครับ
หมอหมอ อยากนอนเตียงนี้ได้เปล่า หมออยากนอนเตียงโน้นนอน ไอ้โน้นอ่ะ
มีคนนอนอยู่ครับ
โอ้
ต้องถามเจ้าตัวเนาะ
ไอชอบนอนเตียงโน้น
ต้องถามเจ้าตัวเนาะ
นอนด้วยกันได้ไหมครับหมอ
โอเคได้ครับ
เฮียเพียวอ่ะ
ไปซะด้วย
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สุดยอดหมอที่ดีที่สุด
ขอบคุณครับ
น่ารักที่สุดคุณหมอ
งั้นเดี๋ยวรอให้เต็มคู่กันนะฮะเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นทีเดียว
ได้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ฟ้อง
ด้วยความยินดี
ปูหน้าฟ้องปูหน้าฟ้องปูหน้าฟ้องปูหน้า
เอ๊ะอยู่ตรงนั้นเองไม่เห็นได้ไหมเงียบๆดีเฮ้ย
ฟ้องปูหน้า
เอ๊ะอยู่คนละเตียงมันต้องพูดได้เปล่า
ปูหน้าฟ้องปูหน้า
เอาไหนบอกจะเล่นเกมกันไง
ไม่ได้ลาวัน
นี่มังกรดูมัน
ฟ้องปูหน้าฟ้องปูหน้า
นี่ดูมัน
อันนี้หลานใครอ่ะ
ฮะ
โอ้ย
หลานหนู
อ๋อเหรอ ถ้าสมมติพี่พาไปสั่งสอนสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
เอาไปเลย
ไม่รักหลานหน่อยเหรอ
ไม่
หืม
เสียง
เดี๋ยวพาไปสั่งสอนสักแป๊บนึงสิ
เอาไปเลยหนูยกให้
เราคุยด้วยเราไปเลย
เขาเบิกไปไหม
งอนเฉย
บ้าน
อะไร
กับบ้าน
งอนเหรอ
ไม่งอนกับบ้าน
เอาเองมันขี้ฟ้องว่ะไม่ต้องพูดได้ไหมอยู่ไกลขนาดนั้นไม่ต้องพูดได้ไหมเงียบน้อย
พูดทำไม
ในโรงพยาบาลห้ามพูดหมอจากการที่หมอมันพูดมาก
หมอไม่ต้องพูดนะหมอยืนอยู่งั้นหมอละหมอยืนไปเลยหมอยืนไปเลย
หมอเอาเด็กไปเลี้ยงเพิ่มไหมหนูยกให้
ไม่ต้อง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 
แบบนี้ต้องเลี้ยงแบบมีนา
เอาไปเลย
ถึงจะหายดื้อ
มีสีขาด้วยเปล่า
เขาเรียกว่าเลี้ยงด้วยลำแข้งอ่ะ
น้องแข้งเนาะน้องเตะบอลอะไร
การมันจะการมันพูดมากเองไม่ต้องพูดได้ไหมเงียบหน่อยได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวขอเวลากลับตู้แป๊บนึงไปเอาสนับก่อน
ไม่รู้จักหรอพอมาเป็นของปีศาจ
เองไม่ต้องพูดได้ไหมเงียบๆหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องพูดแน่เงียบไปพูดทำไม
นะครับหมอ
เฮ้ย
เงียบไปไหนต้องพูดทำไมล่ะเงียบไปเงียบไป
961ครับ
เองมันขี้ฟ้องว่ะเงียบดี
บอกได้ครับ
961ครับผม
เอ้ยทำไมต้องนอนเตียงเดียวกันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เมื่อกี้เตียงมันไม่ว่างเตียง
ขอบคุณครับ
เที่ยงว่าที่เตียงมันเต็ม
ที่รักเวลาเจอไอแวนกับแฟนให้เรียกว่าที่รักนะ
ตลกปะเนี่ย
อ๋อที่รักคิดถึงไหม
ตลกไง
เฮ้ย
ไม่
ที่รักคิดถึงไหม
เนี่ยกูไม่รู้กูเดี๋ยวกูทักไปบอกก่อน
ที่รักคิดถึงไหม
หมอหายดีแล้วหมอ
ไม่อ่ะ
ที่รักคิดถึงไหม
กูจะให้ผู้หญิงทุกคนในเนี้ยเรียกกูว่าที่รักเจอกู
อ๋อผม
หายดี
ที่รักไอ้ที่รัก
นี่ครับ
อ่ะฮะเรียกใครพี่
มันเรียกมึงอ่ะโอ้ยเจอ
งงเจ็บแล้วค่ะ
ถ้าตอบอะไรถ้าตอบอะไร
เต็มไปคู่แล้วมั้งคะ
ถ้าถามว่าคิดถึงเปล่า
ขอบคุณนะคะ
พี่รักคิดถึงเขาไหม
โคตร
เฮียคิดถึงไหม
เอาลงทั้งคนเลยโคตร
ไม่เล่นเลยอ่ะ
ให้ของเองวะเขาไม่
หมออย่าเพิ่งเอาลงปล่อยไว้นะปล่อยไว้สัก2 ชั่วโมง ปล่อยสัก2 ชั่วโมงแล้วค่อยเอาลงหมอ สัก2 ชั่วโมงสัก2 ชั่วโมงนะ
พี่มังกร
เลี้ยงไข่ไว้ก่อน
เอาหลานไปเพิ่มสักตัวไหม มีนาอาจจะอยากได้เนาะ
สภาพนี้นะไม่ลงน้ำก็ขึ้นเขาก่อนเลยอย่างแรก
ปากมันแซ่บมาก
สักครู่นะครับ
มันพูดเก่งมันพูดมากมันพูดไม่หยุดพูดอยู่นั่นแหละ อยู่โน่นนี่ก็พูดมากพี่พูดมากเอาลงก็ได้ค่ะสงสาร ประมาณถ้าคุณหมอไม่เอาลงมันก็พูดอยู่แบบนี้อ่ะคุณหมอโอเคไหมเล่า ต่อให้ไม่มีใครมันก็คุยกับเตียง พูดมาก
ว่าเตียงเมื่อกี้สกิปตูดเป็นไงบ้างสกิปตูดลงมา
คนบ้าคุยกับเตียง เอาเนี่ยเองอยู่กับพี่มังกรเลยน่าจะเข้ากันได้อยู่มั้ง
นี่เขาชื่อมังกรเนาะ
ใช่เขาชื่อพี่มังกร
น้องชื่อไดโนเสาร์แล้วกันงั้นน่ะ
เองนี่มันพูดมาก
ไม่เดี๋ยวขอกลับตู้แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาสนับมือก่อน
งานเหรอ
สั่งสอนเด็กต้องสั่งสอน
ไม่ลิงเดินงานให้มังกรนี่หว่า
ใช่อยู่กับหนูมันเถียงมันไม่ฟังอ่ะดูดีนะ
ทำไมแล้วทำไมแล้วทำไมอยู่เงียบไปแน่
ใครเรียกอะไร
903
เลข903ครับพี่ ขอบคุณครับ
ไม่เงียบไป
แว่นะบ้านเจอไหมวะ
เงียบไปเงียบไป
โชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ แว่บ้านเจอไหมยังอ่ะ
อยู่ที่รถอ่ะ
ไป